นี่ค่ะ แม่ครัวของหนู แต่แม่ครัวไม่รู้จะวางไหนแล้วค่ะ เลี้ยงส่งพี่นุชนะคะ
นี่คือว่าเลี้ยงเต็มใจ๋ขนาดนั้น จะบ่มีตี้จะวาง
ใช่ วันนี้ส่งพี่สาวนะคะ ก็มีครูพิกุลค่ะ ท่านปลัดนะคะ พี่ประทีปนะคะ หัวหน้าใหญ่ หัวหน้าแววค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ เสื้อเหลืองเราไม่พูดถึงนะคะ เราข้ามมาเลยที่คนสวยของเราค่ะ อยู่ 10 สมัยค่ะ ส่งพี่นุชนะคะ พี่นุชไปไหนนะคะ
ไปสันติสุขค่ะ
วันนี้ขอแสดงความยินดีกับหัวหน้านุชด้วยนะคะ ในโอกาสที่ได้ย้ายลงใกล้บ้านค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ เย้
นายผมพูดไปแล้วนะครับ ในฐานะส่วนตัวครับ ยินดีที่ได้ร่วมงานกันครับ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานครับผม ครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ พี่สาว